อยากจะเตรียมความพร้อมในการสอบเข้าโครงการ Management Trainee ของกรุงไทยเนี่ยจะเตรียมยังไงดีบ้างพี่ลัก 25 พฤษภาคมนี้เขาจะสอบกันแล้ว วันนี้วันที่ 19 พวกเรามีเวลาอีกประมาณ 4-5 วันในการเตรียม ซึ่งพี่ลักดูจากสิ่งที่เขาส่งมาให้แล้วเนี่ย มันมีหลายหมวดหมู่มาก เดาว่าน่าจะเป็น choice นะ เป็นข้อสอบที่มี choice และทั้งหมดนี้ปกติ Management Trainee ไม่ออกสอบ นี่คือข้อสอบของ Banking นี่คือข้อสอบของสายงานของเขาเอง ซึ่งแน่นอนว่าพี่ลักเดานะ หลายชุดหลายหมวดขนาดนี้น่าจะเป็นกขคงปกติสาย Banking ชอบมีลักษณะแบบนี้แหละ ซึ่งอะไรบ้างที่เราควรจะเตรียมพี่ลักอย่างแรกพี่ลักแนะนำว่าจากในนี้พวกเราควรจะไปเตรียมเรื่องของ ratio นะ ratio ทางการเงินคือ P&L ถูกปะแล้วก็เรื่องของตัวงบดุลน่ะควรจะไปทำความรู้จักเรื่องของ ratio ทางการเงิน ซึ่งไม่แน่ใจว่าเขาจะให้เอาเครื่องคิดเลขไปไหมแปลว่าถ้าไม่ให้เครื่องคิดเลข คุณต้องหารตัวเลขเป็นนะ ต่อให้มีกขคงบางที choice มันต้องหารเองเป็นเพราะคุณไม่เคยฝึกตั้งหารมานานมากแล้ว เครื่องคิดเลขไม่ให้ใช้อันนี้มีปัญหาอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเรื่องของตัว Credit and Marketing Credit เนี่ยจะต้องใช้ ratio ทางการเงินแน่นอนในการที่ไปใช้ในปกติ Banking ทุกคนจะต้องหาร ratio ทางการเงินเป็น เช่นสภาพคล่องหายังไงหรือว่าหรืออัตราส่วนต่อยอดขาย เพราะฉะนั้นเราต้องรู้อะไรพวกนี้เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่อย่างแรกเลย แนะนำให้ไปเตรียมคือ ratio ทางการเงินอะไรบ้างที่ฉันควรรู้คุณควรรู้ไป search หาข้อมูลได้เลย 2 คืออะไรบ้างพี่ลักษณ์2คือ knowledge ความรู้ด้าน marketing และ business ซึ่งพี่ลักษณ์จะบอกว่าในหนังสือยังบัตรคุณยังสามารถไปใช้เตรียมได้ในบางส่วนนะ ส่วนเรื่องของตัว ratio ในส่วนตัวแบบฝึก self test อาจจะยังไม่มีตามนั้น แต่ใดๆก็ตามแต่ถ้าคุณฝึกทำข้อสอบจากแบบฝึก self test 30 ข้อ คุณจะได้ logic บวกลบคูณหารและรวมไปถึง logic พื้นฐาน MT ทุกที่เป็นตรงตามแบบฝึกหมดเลย ยกเว้นอันนี้สาย banking เนี่ยเป็นอันที่เขาออกข้อสอบโดยใช้ข้อสอบของตัวเอง เพราะฉะนั้นคุณจะได้ knowledge หรือประสบการณ์ทางอ้อม แต่จะตรงตัวเลยอันนี้อาจจะยังไม่ใช่ แต่ใดแนะนำนะ ว่าคุณจะต้องไปทำเพิ่มอันที่ 2 คือ เรียนรู้เรื่องของตัว Marketing เรียนรู้ได้จากตัวยังบัตรก็ได้ ส่วนถ้าไปทำความรู้เพิ่มเติมทำอะไรบ้างพี่ลักควรจะไปรู้ 4P ควรไปรู้เรื่องของตัว SWOT ควรไปรู้เรื่องของการทำธุรกิจสักเล็กน้อยนะ เรื่องอะไรบ้างพี่ลักจะไปต่อข้อที่ 3 คืออะไร เกี่ยวข้องกับเศรษฐศาสตร์ค่ะ จุลภาพมหภาพ ใครที่อยากจะไปทำข้อสอบว่าเราสามารถมองภาพรวมเป็นแผ่นเดียวกันได้ ไปทำความรู้จักนิดนึงว่าจุลภาพมหภาพเนี่ยเรื่องของอะไรบ้าง demand supply คุณต้องรู้เรื่อง demand supply คุณรู้ไหมว่า demand คืออะไร supply คืออะไร อัตราเงินเฟ้อคืออะไร นี่คือ knowledge ที่คุณต้องรู้นะ เพราะว่าอะไรสาย banking มีผลกระทบเสมอ เมื่ออัตราหนึ่งเปลี่ยนไปอัตราหนึ่งจะเป็นยังไงบ้าง knowledge นี้สำคัญมากคุณจำเป็นต้องรู้ และข้อสอบมักจะเป็นกขคนให้คุณสามารถรู้เช่น ถ้าเศรษฐกิจเป็นแบบนี้คิดว่าทิศทางของตัวนี้จะเป็นยังไงบ้าง คุณต้องรู้หลักจุลภาคไอ้มหภาคข้อนี้นะ ใครที่เรียนเศรษฐศาสตร์มาพี่แรกจะบอกว่าหมวดทั้งหมดเนี้ยใครที่เรียนเศรษฐศาสตร์มาจะทำได้ง่ายมากโอเคไหมสี่ค่ะ ต้องเตรียมอะไรบ้างพี่รักเตรียมไปนิดนึงคือการเขียน statement ภาษาอังกฤษ เพราะมันมี1ข้อ1หมวดที่เป็นเกี่ยวกับภาษาอังกฤษพี่รักไม่แน่ใจว่าเขาจะให้เราทำข้อสอบภาษาอังกฤษคล้ายๆ TOEIC หรือจะเป็นการเขียน statement เพราะถ้าเป็น management trainee ที่อื่น เขาจะให้พวกเราเขียน statement แต่พอเป็นที่นี่ของกรุงไทยพี่รักคิดว่าเขาน่าจะเป็นลักษณะ choice กขคง แล้วก็อาจจะต้องเขียนเป็น statement หรืออาจจะเป็นกขคงแทนน่าจะเป็นแบบนี้ เพราะฉะนั้นไปลองใครที่เคยสอบข้อสอบ TOEIC แล้วก็คิดว่าน่าจะทำข้อสอบเหล่านี้ได้ ใดๆทั้งหมดทั้งมวลนี้สิ่งที่ต้องทำเพิ่มเติมข้อที่ 5 คือไปทำความรู้จักเกี่ยวกับ banking ค่ะว่า banking มี product อะไรบ้างหรือว่าถ้าคุณไม่รู้จัก product เขาคุณจะรู้ได้ยังไงคะว่าเขากำลังไปทำอะไรอยู่ ซึ่งบางทีมันมีโจทย์เกี่ยวกับเรื่องเหล่านี้อยู่เยอะเพราะฉะนั้นพี่จะบอกว่าไปเตรียม 5 ข้อนี้ไปซะซึ่งแถมให้เรื่องหนึ่งคือเรื่องของตัวมีข้อที่เรียกว่า compliance ก็คือ PDPA PDPA เป็นกฎหมายคุ้มครองส่วนบุคคลเนาะเพราะฉะนั้นมันเกี่ยวกับอะไรบ้างสิทธิ์ human right ของทุกคนน่ะสิทธิ์เกี่ยวกับทุกคนซึ่งเวลาการทำข้อนี้อย่าคิดเยอะคิดแค่ว่าอะไรมัน justice ไหมมัน justice ไหมมันยุติธรรมไหมถือว่าถ้ามันยุติธรรมแปลว่าสอดคล้องกับกฎ PDPA กฎ PDPA คือกฎหมายที่จะให้เอาข้อมูลของเราไปทำอย่างอื่นบาบาเราต้องคิดว่า make sense ไหมมันเอาไปทำได้ไหมมันทำได้ไหมเนี่ยถือว่าไปทำความรู้จักไป search มาซะว่า PDPA คืออะไรเดี๋ยวว่าเพราะฉะนั้นพี่จะบอกว่านี่คือสิ่งที่เราต้องเตรียมใครที่จะไปลองเตรียมก่อนมีเวลา 4-5 วันย้ำอีกรอบนึงนะไปเตรียมดีๆ เรื่องอะไรบ้าง 1 คือเรื่องของตัว ratio ทางการเงินหรือว่า 2 คือเรื่องของตัว Marketing หรือว่ามันมี 4P มันมี SWOT เป็นยังไงบ้าง 3 คือเรื่องเศรษฐศาสตร์จุลภาพมหภาค Demand Supply คืออะไรเงินเฟ้อคืออะไรนี่คือ3 wording ที่คุณต้องรู้นะ ถ้าไปจริง ถ้าเป็นสาย banking ไม่มีทางที่จะไม่เจอถ้าเป็นข้อสอบลักษณะนี้นะ Demand Supply กับเงินเฟ้อคืออะไรคุณต้องรู้ 4 คือคุณควรไปทำ Product Knowledge เกี่ยวกับของเขาว่า Banking ขายอะไรบ้างทำอะไรบ้างหรือว่า 5 เตรียมเรื่องของภาษาอังกฤษไปนิดนึง เพราะว่าเดี๋ยวคุณจะต้องไปใช้ในการทำข้อสอบอาจจะเป็นคล้ายๆ TOEIC หรืออาจจะเป็น Statement ส่วน 6 คือข้อสุดท้ายคืออยากให้พวกเราเนี่ยทำความรู้จักเรื่องของ PDPA ไว้โอเคไหมนี่คือ 6 สิ่งที่คุณต้องรู้ เวลาไปอยู่หน้างานบอกเลยว่ามีโอกาสได้ใช้แน่นอนใบไว้พอน้องมาถามพี่ลักปรึกษาพี่ลักพี่บอกเดี๋ยวพี่ลักทำคลิปให้ในเมื่อรับปากแล้วก็ขออนุญาตออกมาทำคลิปให้น้องๆเพราะฉะนั้นใครจะไปเตรียมตามนี้เลย ส่วนจะปรึกษาเข้าโครงการ Management Trainee ปรึกษาอื่นใด ปรึกษาได้ฟรีที่หน้าโปรไฟล์กด Linktree แล้วกดที่ติดต่อเราใครจะเตรียมความพร้อมเข้า Management Trainee วันนี้วันที่ 19 ถูกปะมี Special Price สำหรับอะไรพี่ลักสำหรับใครจะเตรียมความพร้อม 5 day 7 day ใครจะเตรียมแบบ all in พี่ลักจะบอกว่ามันมีคูปองนะที่เป็นส่วนลดให้ใครที่สนใจอยากจะ all in แบบนี้ สามารถทักไปขอสิทธิ์ใช้คูปองได้เลย วันนี้ขอบคุณทุกคนและสวัสดีค่ะ